สวัสดีค่ะ CoachSimNumberone ค่ะ ถ้าคุณรู้ 5Why ชีวิตคุณเปลี่ยนแน่นอน Why ที่ 1 Why ออนไลน์ ทำไมเราต้องทำออนไลน์ ทุกวันนี้ออนไลน์มีอิทธิพลกับชีวิตของเราทุกคนอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็เข้ามาอยู่บนโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะเรื่องของการสั่งสินค้า ไม่ว่าของขายสินค้า ก็เข้ามาอยู่บนโลกออนไลน์ทั้งหมด วันนี้ถ้าคุณยังออฟไลน์อยู่ คุณไม่รอดแน่ๆ 2 ค่ะ Why Network หลายคนไม่ชอบคำว่า Network หลายคนไม่ชอบคำว่าเครือข่าย แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าเราอยู่กับเครือข่ายมาตั้งแต่เกิดแล้วนะคะ และคนรวยส่วนมากเขาก็รวยเพราะการทำเครือข่ายทั้งสิ้น 3 ค่ะ Why บริษัท คุณตัดสินใจที่จะทำธุรกิจกับบริษัทไหน คุณจะต้องรู้เรื่องของการจ่ายผลตอบแทน ยกตัวอย่างเช่น Why วาเซโย บริษัทวาเซโยนะคะ เป็นบริษัทที่จ่ายผลตอบแทนมากแล้วก็เสถียร มีรายได้ทั้ง 8 ช่องทาง แล้วก็รับรายได้เป็นรายสัปดาห์ 4 ค่ะ Why Team เมื่อคุณตัดสินใจทำธุรกิจแล้ว คุณจะต้องรู้ในเรื่องของการสร้างทีม แล้วคุณจะต้องอยู่ในทีมที่สามารถนำพาคุณไปสู่ความประสบความสำเร็จได้ ทีม Number One ทีมของเราเป็นทีมออนไลน์อันดับหนึ่งณตอนนี้สามารถส่งคุณไปสู่ความสำเร็จได้อย่างแน่นอน 5 ค่ะ Why now Why now คือทำเดี๋ยวนี้ทำทันที ถ้าวันนี้คุณยังไม่ตัดสินใจที่จะลงมือทำ คุณก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่นั่งมองความสำเร็จของคนอื่น เมื่อคุณรู้อย่างนี้แล้วนะคะ ทั้ง 5 Why นี้สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้อยู่ที่ตัวคุณว่าจะตัดสินใจประสบความสำเร็จ หรือจะตัดสินใจนั่งมองคนอื่นสำเร็จ แล้วพบกันที่ Number One Team ทีมออนไลน์อันดับหนึ่งค่ะ